ชาวราศีเมถุนฮะเป็นหนึ่งในราศีครับที่ ชีวิตปีนี้ครับเปลี่ยนแปลงมากที่สุดนะครับ ในรอบจริงๆก็หลายๆปีนะฮะโดยเฉพาะครับเป็นปีที่ เราจะมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ ใหญ่ หนักกว่าเดิมนะฮะเพราะว่าดาวการงานหรือว่าเจ้าดาวการงานรวมถึงผู้ใหญ่ที่เมตตานะครับ ดวงเสริมนะฮะ ดาวพฤหัสจะโคจรทับนะครับนี่ดาวพฤหัสคือดาวดีนะ ดีมากๆนะครับ เขาโคจรมาเนี่ยเขาเติม เรื่องของหน้าที่ความรับผิดชอบเพิ่มเติมเข้ามาบางทีได้ตำแหน่ง บางทีมีการอัปเกรดชีวิตตัวเองบางทีมีจ็อบพิเศษเข้ามา หรือถ้ากำลังแบบเหนื่อยท้อล้าไม่สบายใจนะครับมาตั้งแต่ไหนแต่ไรก็ปีนี้จะเป็นปีที่มีตัวช่วยเข้ามาทันเวลาเสมอ หรืออาจจะมีมือที่มองไม่เห็นมาช่วย ถี่ขึ้นบ่อยขึ้นแล้วก็ไวขึ้นกว่าเดิม มันกลายเป็นปัญหาอะไรที่แบบหนักใจ ไม่สบายใจเครียดวิตกกังวลนะครับ มันผ่อนคลายคลี่คลายนะฮะ จังหวะดาวของคนราศีเมถุนเนี่ยเป็นราศีที่ ชีวิตเหนื่อย มา จะเรียกว่าหาจังหวะที่แบบโล่งๆโปร่งๆสบายๆยากเหมือนกันนะแต่ไม่ใช่ว่ามันเป็นเรื่องไม่ดีครับ อย่างน้อยเราก็มีความรับผิดชอบ คนรอบข้างคนรอบตัวบางคนต้องแบกรับภาระของครอบครัวของออฟฟิศที่ทำงานนะฮะหรือหนี้สินของตัวเองและคนอื่นนะครับหลายคนก็เจอก็เลยเป็น the แบก ฉะนั้นกลายเป็นว่าในช่วงนะครับปีนี้เป็นปีที่ทำอะไรก็ตามนะครับ มีโอกาสสำเร็จแล้วก็เคลียร์แล้วก็แก้ปัญหาหลายๆเรื่องได้ดีขึ้นกว่าเดิม อาจจะมีภาระบางอย่าง ลดลงไปนะครับ คือบางทีหนี้สินบางอย่างก็ จบลงปีนี้พอดีหรือว่าเบาลงปีนี้พอดีนะครับ มันเบาตรงที่ภาระต่างๆมันได้รับการช่วยเหลือ หรือมีอะไรที่ได้ทำพิเศษที่เราอยากทำมานานก็สามารถทำได้ทำได้ดีนะครับ ทำได้สำเร็จ เจาะดาวเกี่ยวกับความคืบหน้า ในภารกิจที่ทำวันนี้ก็ถือว่าน่าพอใจ โดยรวมนะครับถ้าเห็นที่เห็นแบบเด่นชัดเลย คือ ดวงเกี่ยวกับคนเมตตา เป็นปีที่ยังพอ จะมีคนมาช่วยนะครับหรือสถานการณ์ต่างๆมัน เบาลงมันคลี่คลายในยามที่เราแบบโอ้โหไม่ไหวแล้วรู้หาทางออกยังไงดี เมื่อไหร่ที่แบบหันหลังชนฝานะฮะ หรือหลังชนกำแพงนะฮะทางออกมันถึงจะมานะครับมันดีตรงนี้แหละตรงที่ เราเจอทางออกทุกครั้งนะครับ เพราะมนุษย์เรายังไงก็ต้องเจออุปสรรคอยู่นะฮะแต่ว่าถ้ามันเจอปัญหาอะไรมาแล้วแก้ได้ไวกว่าเดิมนะครับนี่คือจุดเด่นนะฮะปัญหาจบไวกว่าเดิม ใครที่ ไม่เคยมีคนมาช่วย กลายเป็นปีนี้ พอจะมี คนมาช่วยนะครับทำให้สบายใจขึ้นได้นะฮะ จังหวะดาวมีโชคฟุกๆอันนี้น่าสนใจ มีโอกาสนะครับเพื่อนๆครับ มีโชคที่คาดไม่ถึงนะฮะ ดาวราหูโคจรตำแหน่งสุภะ เป็นเกษตราธิบดีโอ้โหมันเป็นดาวเรื่องโชคลาภเป้าหมายความสำเร็จ บางคนมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลไปที่ที่เราอยากไปมานานมากๆนะครับ บางคนอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไปต่างประเทศนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ มุมดาวที่เกี่ยวพันกับเรื่องของ การเงินนะครับปีนี้ เงินมันจะตึงๆกันนะพูดถึงรายจ่ายเยอะนะครับแต่รายรับเข้ามานะครับมากกว่าเดิม มันทำให้ เรารู้สึกได้ว่าถ้าปัญหามาปัญญามีครับ มันจะเคลียร์และแก้ปัญหาต่างๆได้หมดได้จบได้ไวแล้วก็หนี้สินหรือรายรับที่เข้ามามันทำให้เราโล่งโปร่งใจมากกว่าเดิมนะครับทีนี้พอเรารู้เรื่องของการเงินครับที่ มากกว่าเดิมนะครับ มันอยู่ที่ว่าเราจะหาวิธีอุดรอยรั่วได้อย่างไรนะฮะรอยรั่วในเรื่องของเงินทองอะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องซื้อ ปีนี้เบรกเบาๆนิดนึงนะครับ อะไรก็ตามที่บางทีต้องการซื้อของมีค่าของมีราคาของใหญ่ๆนะครับ ถ้าเราคำนวณดีๆแล้ว มันยังไม่จำเป็นมากนักเอาไว้ก่อนนะฮะมันขัดใจแหละนะฮะความอยากคนเราเนี่ยถ้าถูกขัดใจบางทีอารมณ์ก็ไม่ค่อยดี แต่ถ้าเราดูความจำเป็น ว่าจำเป็นไหมนะฮะถ้าจำเป็นก็ซื้อตามปกติเลย แต่ถ้าลึกๆแค่อยากเฉยๆนะแล้วเราเบรกอารมณ์ได้ในเงินเหลือนะฮะเพราะว่าเงินมันมากกว่าเดิมครับเงินปีนี้68เนี่ยมากกว่าปี67นะ อันนี้ภาพรวมนะฮะไม่ใช่ดูแค่รายเดือนนะครับภาพรวมนะครับ ทั้งนี้ มุมดาวคนช่วยเหลือมี ดาวพฤหัสทับนะครับเพื่อนๆมีคนช่วยเหลือ ดาวพฤหัสมาจากตำแหน่งของการงาน แล้วก็ชีวิตคู่ ฉะนั้นใครที่โสดอยู่ก็จะมีคนที่มีคู่เรียกว่ามีคนเข้ามาทำให้เรามีคู่ หรือบางทีเราอาจจะคบกับใครอยู่ มันจะพัฒนา ให้เติบโตขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ พัฒนาไปในเรื่องของการแต่งงานการอยู่กินด้วยกัน การมีทรัพย์สินเงินทองอะไรบางอย่างด้วยกันนะฮะอะไรแบบนี้นะครับ นี่คือจังหวะดาวที่เด่น การแก้ปัญหาสำคัญสำเร็จ ว่าไปนะครับบางทีมันก็มีเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องยากๆจะง่ายนะ บางทีเพื่อนๆครับในช่วงจากนี้ไปนะครับ มุมดาวในเรื่องของคนช่วยเหลือมีความเฮงมีความฟลุกมีดวงการปรับเปลี่ยนแปลงคราวนี้ครั้งใหญ่เกินไปนะฮะหนึ่งคนเปลี่ยน อาชีพเปลี่ยนงานนะฮะเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยมันให้โอกาส มันเป็นอะไรก็ได้ที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะฮะไม่จำเป็นว่าต้องเป็นตำแหน่งเดิมงานเดิมๆนะครับ บางทีเพื่อนอาจจะไปถนัด งานสายอื่นก็ได้หรือจะมีงานพิเศษ ที่ไม่เกี่ยวกับงานหลักเลยก็ได้นะฮะบางคนทำงานออฟฟิศครับแต่ ค้าขายก็เยอะนะแต่เราอาจจะทำอะไรที่นอกเหนือจากนั้นนะครับ แล้วก็เติบโตได้นะฮะนี่คือจังหวะดาวที่เด่น ดาวเกี่ยวกับการแก้ปัญหาสำคัญสำเร็จ อันนี้เผื่อเพื่อนๆตั้งใจนะครับ จะ แก้ปัญหาเนี่ยให้กับผู้อื่นนะครับเพราะว่าของเราได้แล้ว ให้กับครอบครัวนะครับ บางทีเราว่ารอดแล้ว แต่ ปัญหาในบ้านปัญหาหนี้สินปัญหาของคนในครอบครัวที่เรากังวลใจแทนนะครับ เราเองนี่แหละครับจะสามารถจะช่วยทางใดทางหนึ่งให้ปัญหานั้นมันคลี่คลายและจบลงได้นะครับนี่คือจุดเด่นของเรานะครับ ก็ถือว่าดวงดีนะ มันมีดาวเกี่ยวกับเรื่องของโชคฟลุกนะครับบางทีโชคฟลุกก็จะเป็นบางคนอาจจะไม่เคย เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้เลยนะฮะหรือบางคนอาจจะ ลงทุนนะฮะได้กำไรก็แก๊กๆอากาศเป็นปีนี้นะมีโอกาสเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงสำเร็จหรือว่าได้กำไรพิเศษจากการลงทุนนะครับพิเศษนะ ไม่ใช่น้อยไม่ใช่แบบเล็กๆนะครับก็ใหญ่ขึ้นมานะฮะ หรือตัวเลขที่อาจจะไม่เคยได้ขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับโอเคครับต่อมา มุมดาวพระเสาร์โคจรอยู่ตำแหน่งการงาน เพื่อนๆครับเตรียมได้รับ ภารกิจนะครับ ที่มากกว่าเดิมแน่ๆนะฮะผมเรียกว่ามากกว่าเดิมนะครับ ถ้างานเดิมมีก็มีงานพิเศษเข้ามา ถ้างานเดิมและงานพิเศษมีก็จะมี งานงอกจากงานเดิมและงานพิเศษเพิ่มมาอีก หรืออีกอย่างหนึ่งอาจจะต้องรับผิดชอบนะครับใน เรื่องครอบครัวหรือเรื่องที่บ้าน เรื่องงานที่เติบโตใหญ่กว่าเดิม หน้าที่ความรับผิดชอบต่างๆบางทีเพิ่มตำแหน่งหรือว่ามีการขยายงานให้เราต้องรับผิดชอบตาม เรียกว่ามันภาวะจำเป็นนะฮะอย่างน้อยก็ให้รู้ว่า เจอภาระเพิ่มขึ้นแน่ๆนะครับแต่อย่ากลัวนะฮะเพราะว่าบางทีภาระมันก่อให้เกิดเรื่องของ รายได้พิเศษก่อให้เกิดเรื่องของความมั่นคงในตำแหน่งที่หน้าที่การงานมันก่อให้เกิดความก้าวหน้านะครับในการทำงานในทุกรูปแบบนะครับหรือเก่งขึ้นนะฮะนี่ครับแปลว่าช่วงปีนี้ความเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้น จะเป็นความเปลี่ยนแปลงที่ชีวิตเราดีขึ้น เป็นความเปลี่ยนแปลงที่เราได้มีโอกาสใหม่ๆเข้ามามากขึ้น บางคนเปลี่ยนงานนะครับอย่างที่บอกฮะแล้วก็บางคนเรียกว่า เปลี่ยนที่อยู่อาศัยเลยนะครับ ก็ไม่ธรรมดานะฮะในการเปลี่ยนที่อยู่อาศัย แต่มันมีแนวโน้ม ที่จะทำได้นะครับ คือมีเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับการเดินทางบ่อยขึ้น มีการโยกย้ายบ่อยขึ้นไปในที่ที่เราอาจจะไม่ค่อยเคยไปบ่อยขึ้นนะฮะหรือบางที มันจะมีเหตุในการ ซื้อขายแลกเปลี่ยนเช่าซื้อหรืออะไรก็ตามเกี่ยวข้องกับเรื่องของที่อยู่อาศัยนะครับ ผมดูว่ามันดีขึ้นนะไม่ใช่ไม่ดีดีขึ้นครับเพียงแต่ว่าก็เตือนนิดนึงว่าเก็บเงินดีๆนะเงินเข้ามากกว่าเดิมนะฮะเก็บเงินดีๆมันก็จะเหลือ แล้วก็เรื่องของความรักนะฮะช่วงนี้จริงๆความรักมันเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้นะครับบางทีมีแฟนหรือว่าแฟนเรานะฮะทำกิจกรรมอะไรก็ตามทำให้เกิด ความเปลี่ยนแปลงนะครับในชีวิตประจำวันของเรานะฮะ มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ อาจจะได้ทำอะไรร่วมหุ้นร่วมทุนอะไรกับใครเพิ่มเติมมากกว่าเดิมด้วยนะครับแล้วก็สุดท้าย การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนี้ จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ชีวิตเราดีขึ้นนะครับ มันเหนื่อย เหนื่อยมาก ไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะครับแต่คุ้มค่าต่อความเหนื่อยนะฮะเผื่อว่าเพื่อนตั้งใจ เบื่องานแล้วนะฮะเงินเหลือแล้วนะฮะจะไปเปลี่ยนเส้นทางจะไปทำเกษตรกรรมนะเขานิยมกัน หรือว่าจะไปอยู่ต่างจังหวัดหรืออะไรก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเปลี่ยนอะไรก็ตามชีวิตดีขึ้นนะครับโอเคนะครับโชคดีครับปีนี้ครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ